ของ Mickey Art Box นะคะ
ถูกต้อง Mouse and Minnie Mouse สวัสดี Statue นั่นเองนะคะ
นี่เลยนะคะ ตุ๊กตาเอ้ย โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่เอเชียทีนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเขามีจัดเป็นงานแบบว่าดิสนีย์ที่นี่นะคะเป็นงาน
ใช่ Disney100 Village ครบรอบดิสนีย์ฉลอง 100 ปีค่ะ
ใช่ก็วันนี้เนี่ยก็คือคลิปที่แล้วนะคะ เราพาไปดูโซนที่เสียตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ Frozen Marvel อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูส่วนที่เข้าฟรีนั่นเองนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนของ Mickey Art Box นะคะ
ถูกต้องก็คือแบบว่า
ข้างในก็คือจะเป็นแบบเหมือนจอเยอะๆ มีลวดลายเข้ามาถ่ายรูปได้
ใช่ก็จะแบบ เป็นไฟอะไรอย่างนี้นะคะ สวยมาก
พิกัดตรงนี้ก็คืออยู่ข้างหลังป้ายสีน้ำเงินเงินเมื่อกี้ที่ด้านหลังน้องเกดน้องกายนั่นแหละ
เราถ่ายก็คือมันจะมีตัวมิกกี้ตรงกลาง แล้วก็
ใช่
ข้างๆจะเป็นแบบว่าสีเงินๆใช่ไหมเดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องนี้นะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่เลย
เย็นด้วยนะ เหมาะสำหรับใครที่แบบร้อนๆมาแล้วมาพักตรงนี้ได้
นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูหนึ่งรอบตรึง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  เย้
นี่นะคะก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนั่นเองก็คือ Mickey Mouse and Minnie Mouse สวัสดี Statue นั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบว่า
นี่เลยนะคะ สวัสดียืนแบบนี้เลย ทักทายเรานะคะ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะ
ใช่มันก็จะอยู่ติดริมถนนนะคะ ก็เป็นทางเข้าเลยอะไรประมาณนี้
จุดต่อไปนะคะ ข้างหลัง Mickey and Minnie สวัสดีเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะเป็น The Realm of Animation นะคะ ก็จะเป็นภาพวาด
เหมือนแบบว่าปรับการ์ดขึ้นมาแบบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เราถ่ายรูปได้นะคะ
ไปถ่ายรูปได้
เดี๋ยวไปดูกันเลย มุมนี้นะคะ จากกลางคืนอันแสนมืดมิดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าสว่างใสเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของ
Star Wars
ฟรีอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปกับเหล่าบรรดาชุดขาวๆนี่เรียกว่าอะไรอะ
ไม่รู้
โซนอะไรครับตรงนี้
เขาเล่นเกม
ใช่เขาให้บังคับยานใช่ปะมีคิวนิดนึงนะคะ
มันเป็นให้บังคับยาน
ก็ต่อคิวนิดนึงแต่เล่นฟรีจ้า ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ท่าน้ำนะคะ และจุดตรงนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรเป็นหุ่น Mickey and Minnie Go to Thailand Photo Spot นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะน่ารัก cute มูมีแค่ไหนนะ นี่ไง
กระทงมันกระทง
ก็คือนั่งอยู่บนกระทงใส่ชุดไทยนะจ๊ะลอยกระทงบนกระทงด้วย น่ารักไหมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
เป็นมิก
มิกกี้เมาส์นะคะ
ถืออะไร ถือโคมลอย
อ่าฮะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นโดนัลด์ดักกับกูฟี่ทำอะไรอยู่
ยิงปืนฉีดน้ำ
ใช่เล่นน้ำสื่อถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เมื่อกี้เทศกาลลอยกระทงใช่ปะ แล้วเราก็จะได้แบบว่า take view ริมแม่น้ำแบบนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบว่า photo booth เป็นสติกเกอร์แบบ ถ่ายแล้วเป็นรูปออกมา
ใช่ค่ะจริงๆ
จะมีแบบว่าหลายลายมากตรงนี้เป็นมิกกี้มี Toy Story แล้วก็ตรงนู้นมี Monsters Inc.
ใช่ค่ะคือจะบอกว่าไม่มีแค่สติกเกอร์อย่างเดียวนะ
มีเยอะมาก
ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินต่อๆไปก็คือจะเป็นแบบว่าขายของที่ระลึก บางร้านก็คือจะมาออกงานเฉพาะตรงนี้เลย แต่ว่าเป็นของลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นอะไรอย่างงี้นะ นี่ photo booth มีซูมๆด้วยนะคะ นี่เลย นะคะ แล้วก็นี้ Monster Inc. ค่ะ
ตรงนี้นะคะ พอเที่ยวเล่นเสร็จเนี่ยเขาจะมีแบบว่าของร้านเป็นแบบว่า
ให้ช้อปปิ้งตบท้าย
คือแบบว่าซื้อของแท้ถูกลิขสิทธิ์ได้ที่นี่เลย
ใช่เลยค่ะ ไปดูกันหุยมีผ้าปูที่นอนด้วยน่ารักมากเลย ตุ๊กตาเอ้ยโอ้โห นะคะ ก็มาช้อปปิ้งกันได้นะ โอ้โห ลูกโป่งตัวเท่ากายก็มีใช่ไหม และแล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วดีใจไหม
ดีใจค่ะมันเหนื่อย
อยากกลับบ้านแล้ว เพราะว่าตอนนี้สภาพคือแบบเยินมากเลยป่ะ
ร้อน
เดี๋ยวเราไปดูจุดสุดท้ายกันค่ะ ไป ตรงนี้ก็อารมณ์แบบมาถ่ายรูป รถไฟก็คือเป็นรูปมิกกี้จริงๆนะนี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมเต็มขบวนแบบนี้ ว้าวแล้วเดี๋ยวไปดูภาพเจ๊เกตกันค่ะ เจ๊เกตมาทำอะไร
มาถ่ายรูปกับมิกกี้ค่ะ
จริงๆ ไม่ใช่มิกกี้อย่างเดียวนะ เขาจะเป็นมิกกี้มินนี่นะคะ แล้วก็โดนัลด์ดักสลับกันออกมานะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าช่วงเวลาที่เรามาเนี่ย เป็นตัวอะไร เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า
ได้เลย
Okay, please look at here, please. Okay. This camera, okay? เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆโอ้
ดีมาก เหนื่อยค่ะ แต่ว่าสนุกนะ
แต่ว่าสนุกมากเลยนะ ก็คือแบบโซนฟรีก็คือแบบว่าก็เที่ยวได้นะคะ งั้นก็วันนี้ขอตัวกลับไปอาบน้ำก่อนนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย